แม่ไปเดินกาดวัวมาวันนี้นะไปเจอต่อหลุมนะนี่ต่อตัวใหญ่ลุงต่อมีหลายต่อแตนต่อ แล้วก็มีต่ออีกอย่างหนึ่งตัวเล็กๆไอ้นี่มันเป็นต่อใหญ่ถ้าเป็นตัวขาวๆอย่างเงี้ย มันกำลังมันปิดหน้ามันไว้แล้วเนี่ยมันจะไม่มีขี้แล้วอ่ะเนี่ยคันนี้เขานึ่งมาหมดแล้ว ถ้ายังไม่ได้นึ่งอ่ะมันจะแฉะแฉะ อ่ะ นี่เขานึ่งมาหมดแล้ว การแกะของมันเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย ไอ้นี่มันเป็นแม่แล้วลูกเป็นแม่แล้วก็มันอั้นหน้าอยู่แสดงว่ามันยังสวยอยู่ตัวนี้มันเริ่มจะออกมาเป็นตัวพอมันจะออกเป็นตัวมันจะออกเป็นขี้สีดำๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาออกถ้าไม่เอาออกน้ำพริกก็จะเป็นสีดำนะเขาเรียกขี้มันแต่อันนี้มันไม่มีเห็นไหม มันจะเป็นสีขาว หลังจากที่แม่แกะเมื่อกี้แล้วนะเพื่อความสะอาด เรามาต้มอีกทีหนึ่งนะคะให้ตัวมันแข็ง โอเค แล้วทีนี้ต้มได้ที่แล้วประมาณเนี้ยลูกพอมันเดือดก็โอเคแล้ว หลังจากที่ว่าแม่แกะต่อต้มต่อแล้วนะลูกเนาะแม่ก็จะมาเสียบพริกพริกนี่ก็แม่จะใช้พริกกุ้นปิ้นนะมันจะเผ็ดนิดนึงตอนแรกว่าจะใส่พริกสีแดงนะพริกแดงนี่เก็บไว้เดี๋ยวจะเอาทำเมนูอื่นอ๋อ ใส่อย่าใส่เยอะนะต่อนี่มันจะไม่แพ้พริกมันจะเป็นรองพริกอ่ะ มันจะเผ็ดเกิน น้ำพริกต่อมันจะเผ็ดมันจะเผ็ด แค่นี้6 เม็ดแต่จะใช้พริกจินดาจินดาก็เป็นจินดาเขียวนะลูกนะถ้าเป็นจินดาก็จินดาเขียวอย่าใช้พริกสุกถ้าพริกสุกแล้วมันสีมันไม่ออกขาวแม่จะใช้หัวหอมมาลูกประมาณเนี้ยแค่5 หัวเองเดี๋ยวเอาหัวหอมไปคั่วก่อน แล้วก็ กระเทียม กระเทียมก็ประมาณหัวหนึ่งอะ เนาะ ก็ต้องหั่นก่อนก็เดี๋ยวเราเอาไปคั่วแล้วมันจะได้สุกง่ายๆมันจะหอม โอเคประมาณเนี้ยไปคั่วก่อน มาไปคั่วก่อน ตัวต่อลงไป ใส่รวมกันเลย ใส่รวมกันไปเลย นี่เกลือ ใส่เกลือประมาณนี้ลูก อย่าให้เค็มเพราะว่าไอ้ต่อมันไม่ชอบเค็มเท่าไหร่ น้ำพริกถ้ามันไม่เค็มมันเราก็ชิม นี่ก็ชูรสใส่ ประมาณเนี้ย มา แล้วก็ตำเลยไม่มีอะไรมากเลยน้ำพริกต่อเนี่ย โอเค เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาสวยนะ มีผักเยอะแยะเลย น้ำพริกต่อ
ชิมนะ
อร่อยมากลองชิมดู
ชิมเลยนะคะ
เอาเลยค่ะ ทำไมต้องเกาหน้า
ไม่เคยกินอ่ะ
ก็ต้องชิมติ๊บ ทำแล้วก็ต้องชิม
มาชิมก่อน
มา รับรองเอากินแล้วจะติดใจเนี่ย ชิมลองชิมดูดิเอากินหน่อด้วย กินกับหน่ออร่อยมากชิมดู
อร่อยไหม
ไม่เชื่อชิมดู
ให้เดี๋ยวก่อนนะ
มันอ่ะ
ให้ปั่นชิมก่อน ปั่นชิมก่อน ปั่นชิมก่อน
ฮะก็ไม่เลวนะป่านเนาะ อร่อยไหมพริกหนุ่มอ่ะ
เป็นไง เป็นไง จริงเหรอ อร่อยเหรอ โอเค
โอ้ ใช่ไหม
ถ้าไม่บอกมีแมลงนี่ก็ไม่รู้นะ
เนี่ยกินกับเนี่ยกับหน่อไม้ลองชิมดูดิ มันเข้ากันมากเลยพริกพวกเนี้ย เห็นไหม
รสชาติมันเป็นเหมือนแบบ บอกไม่ถูกอ่ะมันมีแป้งๆมีมันๆเนาะ
มัน
จากตัวของมันเนาะ
ใช่
แล้วก็มีความหอมของ สมุนไพรที่ม้าใส่ไปอ่ะ
กระเทียมคั่วกับหอมแดงคั่ว
โอเคไม่ยากนะ มันแป้งๆมันๆอ่ะ
หน่อไร่นี่เขาก็กินกับไอ้เนี้ย กับต่อมันเป็นหน้าของมัน มันออกพร้อมกันม้าเคยไปเอาหน่อไร่มันไล่จี้ม้าเป็นไข้เลย3 ตัวเขาเรียกต่อหลุม
แล้วมาเลิกกินไหม
ไม่เลิก
ทำไมอ่ะ
อร่อย
เอ้า ไหนลองเล่าสิมันไปหาต่อตอนนั้นอายุเท่าไหร่น่ะ
ไม่ได้ไปหาต่อไปหาหน่อไร่
เออ
แล้วมันอยู่ในหลุม
ค่ะ
แม่ก็ไม่รู้ไปเหยียบตรงหลุมมันอ่ะ
เอา
มันบินฟึ่งมาวิ่งแทบไม่ทันเลยโดนจี้3 ตัวเป็นไข้เลย
ที่หม่าม้าเคยเล่าใช่ไหมที่ว่ามีคนโดนจี้ตรงกลางหัวแล้วผม
ผมขาว
เขาเป็นสีขาวหมดเลยอ่ะ
ใช่
ก็คือต่อเนี่ยหรอ
ต่อเนี่ย อันนี้ต่อมันมีหลายอย่างมันมีต่อหลุมต่อขี้หมูถ้าเป็นต่อขี้หมูกินไม่ได้มันมีกลิ่นเหมือนกับขี้หมู อันนี้ไม่ใช่ต่อขี้หมูอันนี้เป็นต่อรังอะต่อแขวนที่เขาเผาเอาไว้ที่บ้านอะ เขาเต่าเสือต่อเสือเนี่ยนี่เขาเรียกต่อเสือค่ะ
อ๋อ ต่อเสือ ถ้าเกิดไปซื้อก็ดูดีๆนะคะ ถ้าเกิดใครก็ตั้งแต่ดูมาสังเกตได้เลยว่าแม่ติ๊บเนี่ยเป็นแฟนคลับพันธุ์แท้ของหน่อเลยนะคะ แม่จะทำทุกอย่างเกี่ยวกับหน่อตลอดเวลานะคะจนล่าสุดไปหาหมอนะคะ
ถูกต้อง
หมอบอกว่าทำไมคุณแม่ขาดโปรตีนหรือเปล่า ทำไมคุณแม่ไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อเลย เพราะว่าบอกคุณหมอตรงนี้เลยนะคะ แม่ไม่ค่อยกินค่ะ แม่กินแต่หน่อค่ะ
หน่อแกงหน่อ คั่วหน่อแกงหน่อคั่วหน่อแกงหน่อคั่วหน่อกับยำเต้าอย่างเงี้ยกินแค่เนี้ย
อืม ใช่ก็ หวังว่าทุกคนจะไม่เบื่อเมนูหน่อก่อนนะคะ เพราะเป็นของโปรดของคุณแม่จริงๆเลย
ใช่
แล้วก็ ช่วงนี้หน้าฝนถ้าเกิดใครได้ทั้งหน่อได้ทั้งต่อ แล้วก็มาทำเมนูนี้นะคะ ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ คุณจันทร์สมด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะอาทิตย์หน้าเรามาเจอกันนะคะ
ค่ะขอบคุณมาก ค่ะ
ใครมีคอมเมนต์อะไรทิ้งไว้ได้ เดี๋ยวกลับมาอ่านนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทุกๆวันนี้ติ๊บจะอ่านตลอด แล้วก็อยากทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ให้แฟนๆทุกคนเนี่ยได้เมนูนะคะ ไม่ว่าจะไปทำกินเองที่บ้านหรือว่าไปทำขายก็ได้ ยังไงก็ฝากรายการคุณจันทร์สมไว้ในอ้อมใจด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย โอ้มานี่มีแต่หน่อเนาะ เนาะ เบื่อยัง
ไม่เบื่อ
นะ มีเมนูหน่ออีกไหม
มีเยอะ
อีกเหรอ พอก่อนไหม เขาเบื่อกันแล้วมั้งตอนเนี้ย
ได้ ไม่เบื่อก็น่ากินน้ำพริกนี่มันก็ต้องกับหน่อ
เออ
ต้มไข่ยางมะตูมกับน้ำพริกน้ำปู
อืม